สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับปอและเกม The Sims สี่ ภาคสัตว์เลี้ยงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักและทุกคน
Ah, uh-huh.
เดี๋ยวปอกะว่าจะให้ตังเมชวนคาเล็บไปออกเดทกันเนาะ เดี๋ยวเราให้น้องทำกับข้าวไว้ก่อน
Mm-hmm.
จำได้ไหมในคลิปที่แล้ว <laughs> อยู่ๆคาเล็บก็มาขอเราแต่งงาน ตอนเนี้ยเรามั่นกันแล้วนะ แต่เรายังไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนเลยงงไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้เราชวนเขาไปเดทซะหน่อยดีกว่าเนาะ
<laughs> Oh, Lori. <laughs>
อ้อเออลืมบอกทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเงินมันเยอะขึ้นละปอ คลิปที่แล้วยังไม่มีขนาดนี้เลย ก็คือตอนที่แบบว่าปิดคลิปไป อุ๊ย คุณต้องการจะไปเดทกับฉันไหม ไป <laughs> ไปค่ะ ไปเลย เออ ตอนที่ปิดคลิปไปเงี้ย ปอแบบไปเล่นมาเนาะ ให้ไปขายรูป ก็คือขายดีมาก คือแบบหลักแบบพันอัพทุกภาพเลย เพราะว่าไม่งั้นก็คือมันจะต้องแบบ มันจะต้องใช้เวลานานมาก คลิปจะยาวมากกว่าที่ตังเมจะหาเงินหนึ่งล้านได้อะปอก็เลยบอกอะ
Oh. Bevelmoy.
หลังไมค์ก็ขายสักนิดสักหน่อยดีกว่า
Waga.
Huh?
Gelna. Yard.
Huh?
ก็คือตอนนี้ได้เงินมา
Gibbs.
สี่หมื่นหกพัน เนาะ
Yips.
หนทางอีกยาวไกลมากเลยทุกคน
Ah.
แสนก็ยังไม่เคยได้แตะ
Sweat.
โอ้
Yaba Sprada.
ยวันแห่งความรักนี้
Balgrog.
เดี๋ยวนะ
Zarfu.
ต้องทำโรแมนติกแล้วก็มอบกุหลาบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ
Inga Chage. Brina. Joza. Prestona.
มอบของขวัญเหรอ เราไม่มีอะไรให้เขาเลยอะ ลูกแก้วหิมะกระต่ายแช่แข็ง หาได้ค่อนข้างยากนะ เขาจะชอบไหมนะ อ่ะลองดู
Buento per se halut. Harbin Batul.
แล้วก็มอบดอกกุหลาบเนาะ
Huh? <laughs>
Yoyim Shuka.
Oh, fire. Swift.
Gerbif.
เหมือนจะดีใจนะ
Ah, Yibsy.
เฮ้ย แต่ว่าทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีมอบดอกกุหลาบ
Mm.
เอ้า ไม่มีนะไม่มีมอบดอกกุหลาบอ่ะทุกคน
Sikafus. Winnie Fez. Scepter.
แล้วเราก็ไม่มี
Chemistor.
quest ให้ทำด้วย
Siflon.
เพราะว่าเราโดนเชิญมา
Yibisabeb. Yum.
จูบแรก เอ้ยเรามีจูบแรกกันหน่อยดีกว่า
Apolline. Sweat. Respadroble. <laughs> Shunick.
ท่ามกลางแบบภาคมาปะเนี่ย น่าจะใช่นะ ว้าว
Nerfed. Rude.
Yibs. Yiflamanor? Ta.
เดทนี้เป็นอะไรที่สุดยอด มาก
Yakana Nabit. Yikla.
Oh.
อุ้ยเราหิวอ่ะ เดี๋ยวนะ
Ah.
สั่งข้าวได้ไหมอ่ะ
Cool. Edie Hashanisi.
โห ผีเต็มเลย
Glean Jolino.
Ulak Shusha.
มีแต่มันฝรั่งทอดแฮะ อ่ะ
Gana Shuna.
เอามันฝรั่งทอดก่อนก็ได้
Yumba hey.
หืม ได้รับของขวัญ วิเขาจะให้ของขวัญเราเหรอ
Pursue Mavu.
เออ
Uh-huh.
เขาไปเอาดอกไม้มาให้เราอ่ะทุกคน
Destos?
เราก็อยากมอบดอกไม้นะแต่ว่า
Pora. Base.
ไม่มีอ่ะสิ
Herb. Vipe.
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
Yumba hey. Yumba.
เอาล่ะ quest เราจะผ่านแล้ว
Yes, Narb.
Yafa? Oh. <laughs> Befte Goshor.
ทีนี้ก็เหลือเดทเสร็จ quest เราก็จะครบนะคะ
Kosu Shinoi.
ดูเหมือนว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีนะตังเม
Bada Amuki Groba.
อะแน่นอนดี
Four.
เอ้า ชิโร่นี่นะ
Parsife Frobin.
คราวนี้เราเจอชิโร่นะคะ
Stimaclande.
Wave.
ไหนมาทักทายดิ
Zaparo Pondal. Bruja Galopa.
Dala.
Noni. Waba.
Enzanu Craney.
Trinkana
Naya Floof. Lerna Yanka.
Wab.
So Suldika.
อ่ารู้จักกันแล้วนะ
Bantrip. Shefflet.
คือปองงงนะ ปอสงสัยหลายทีละ
So.
คือปอเคยให้ตังเมไปคุยกับโปโกจังแล้วใช่ไหม
Oh, Demise.
เอาก็ยังอยู่แฮะ
Some
เออ คือก่อนหน้านี้มันมันไม่ขึ้นว่ามีโปโกจังเป็นคนรู้จักเว้ย
Rebecca.
ปอก็
Uh-huh.
งงมากนะ
Yabao Saba.
เออคาเล็บกลับหรือยังนะ กลับแล้วเหรอ เปิดเลย เดี๋ยวเราว่าจะให้เงินเอ่อพนักงานผู้ชายเราด้วยนะคะ นี่ จ่ายค่าฝึกอบรมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผู้หญิงนี้เราจ่ายแล้วใช่ไหมนะ จำไม่ได้อะ เอายังไม่ได้จ่ายเขาหรอ เอ๊ะหรือว่ามันมันก็ขึ้นอยู่อย่างนี้แหละ อ่า ให้ให้ไป เขาทำงานหนักกัน
Swatacho.
Huh?
Unjabirdna. Derba base.
Yeah, Bafralis.
Ah.
อยากจะเลื่อนขั้นเหรอ
Besa sway. Laborva Pendola.
อ๋อโอเค
Becky Welm.
คลิปนี้ปอกล่าวว่า อืม ปออยากจะไปเที่ยวบ้านคาเลบสักหน่อยเนาะ คือเรามั่นกันแล้วอะเรายังไม่เคยไปเที่ยวบ้านเขาเลย อ่ะ นี่ไง <laughs> มาอีกแล้วนะ ลูกค้าฉัน ลูกค้า number one
Rebna?
แล้วคนนี้มาก่อนหรือเปล่านะ
<laughs> Kalibna. Rack.
ทักทายผู้ป่วยอย่างอบอุ่น ว้า
Washinoipa.
ว
Kunze. Huh?
จูนิเปอร์ ชื่อสัตว์เลี้ยงมีแต่ชื่อน่ารักน่ารักอะ
Sochima Z.
อ้าวช่วยฉันแบบว่ารับลูกค้าหน่อยสิคะ
Yedupsa. Tebini. <laughs> Kibanuch.
น้องไม่มีอาการภายนอกอะไรเลยนะเนี่ย
Uh-huh.
ฮู้ทีเดียวได้สี่อันเลยนะ
Reshna Blorm.
อุณหภูมิปกติ สุขภาพ ดี
Oh, uh, <laughs> Ispa.
หูตอบสนองดี ทำความสะอาดจมูก
Eureka!
ลมหายใจมีกลิ่นมาตรฐานก็คือสุขภาพดี เอา
Hmm.
แล้วแบบว่า อ๋อ มาฉีดวัคซีนเหรอ
Dashimo Ops. Oh, happy out.
ทำไมไม่มีใครแบบรักษาคนป่วยคนอื่นให้ฉันเลยนะ
Marik Poshima? Nah,
คนที่สองนี้คาเล็บใช่ไหม
Shana. Oh, Tinquil.
เหมือนจะมีคนรับแล้วนะ คนนี้ใช่ไหม โอเค นี่แมวตัวสีฟ้า
Huh?
เรายังไม่เคยรักษาพวกที่ว่าสัตว์เป็นตัวสีฟ้าสักที
Ah, Nopsa.
Yazib Vobi.
มาเราจะได้รักษาละ น้องเป็นตัวสีฟ้าเหมือนกับว่า น้องหนาวอ่ะ จำตอนที่แบบมีคนแข่งตายได้ไหม เขาก็ตัวสีฟ้าเหมือนกันอะ
Inkaflu.
People.
Da. Mufla.
โห ตัวเย็นมากเลย เอาไม่ใช่น้องขู่เราแฮะ เอาเราต้องบอกก่อนนี่หว่า
Torque.
Yoni Rav. Seven more.
Katifa.
Mm.
อืม ตัวสีฟ้าเชียวนะ จริงๆตัวสีฟ้าก็สวยดีนะเนี่ย
Mm-hmm.
Katifa. Then
ขนเยือกเย็น ตรวจ
Mara.
Ah.
อุณหภูมิเลย เราก็เออฟังหัวใจ
Arvini. Oh, Susu. Yarunka.
อู้ เจอหมดเลยอุณหภูมิต่ำ
Yoshiba.
จมูกเปียก ขนเหม็นตุ มา รักษา สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคอินทรีย์
Huh.
โอ้ กลับเป็นสีปกติแล้ว
Visa.
เฮ้ย สีปกติก็น่ารัก
Oh, Neeb. Ugh. Bobanet.
หูรักษานานมากอะ
Ooh, keep that. Uh, Malice.
อ้าว คนนี้มาอีกรอบแล้วนะ โอ้นี่ลูกค้าเต็มเลย
Roby.
มีคนรับหรือยัง
Shorg.
เหมือนจะรับแล้วนะ โอเค มาเดี๋ยวเรารับคนนี้เอง
Besa Sway. Uh-huh. Plavorva Pendola. Becky Welma.
Cueva.
เจ้าเหมียวหน้าโหด
Huh?
คาเล็บมาอีกแล้วนะคะ
Ugh.
แมวเขาป่วยทุกวันเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ทำไมแท่นอันนี้เราแบบน่าสงสารจังทำไมมันไม่สวยแบบนี้นะ
Sangula.
ปอซื้อมาผิดเหรอ
Ina.
Kahifa.
Uh?
San.
Uh, Sigane. Yarunka.
อุ้ย
<laughs>
เหล่านี้ก็แบบเก่งเหมือนกันนะแป๊บเดียวได้แล้ว
Huh. Uh-huh.
เฮ้ย มันครบแล้วนะ ทำไม ทำไมอ่ะ เอาเวรกรรม
Huh. Ah. Suma.
มันไม่มีเป็นนิ้วโป้งสีเขียวให้อะดิ เฮ้ย เราจำไม่ได้ด้วยอะ
Hmm.
เอาใส่กลวยไปแล้วกันเนาะ
Uh.
<laughs>
Bobanef?
ใส่ลำโพงให้ยืนยันการรักษา
Ooh, Kipepta.
อ่า เข้าใจแล้ว สี่สิบห้าบาทเองอะใส่กลวย
Mmm.
มันไม่ขึ้นนะ คาเลบกับคนนี้คนไหนเขามาก่อนเนี่ย อ่าเอาคาเลบแล้วกัน เอ้า
Brumis McQuay.
รับไม่ได้นะคะ
Yabasani Fatamoy.
แต่รับคนนี้ได้
Bantra Baragaba. Lire.
เอ้า
Uh-huh.
มาอีกแล้ว
Ah.
เออ ดีๆ ช่วยเหลือกิจการกันดีนะ
Brihe Gana Sinu. Nobi. Where's the Quadra?
อืม คาเลบชวนเราไปหาเขาที่บ้านนะคะ เออ เราก็กะจะไปหาเขาที่บ้านอยู่แล้วเนาะ เรายังไม่เคยไปเยี่ยมบ้านคู่มั่นเราเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป ฮะ ทำไมมีแต่แมว
Ina
Uh,
Boosh.
uh,
เฮ้ย <laughs> เป็นแมวของคาเลบ
huh.
Suna.
จริงๆด้วยอ่ะ
<laughs> Oh no.
เลี้ยงสี่ตัวเลยเหรอเนี่ย
Oh.
Mm.
Oh my god ไหน ฮะ เฮ้ย โกรธใครอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าพี่สาว พี่สาวคาเลบเสียแล้วเหรอ เฮ้ย โกรธใครอะ แล้วก็มีแมวในบ้านอีก ห้า หก เจ็ด <laughs> My god คาเลบกับแมวทั้งเจ็ดของเขา โอ้โห สมาชิกเต็มแล้วนะ แล้วสมาชิกเรายิ่งมีอีกสาม แต่งงานมาอยู่ด้วยกันมันเกินนะเนี่ย ซิมมันให้อยู่ได้แค่แปดคน ตายแล้วทำไงล่ะเนี่ย <laughs> แย่แล้ว
Ha ha. <laughs> Neepsta.
โถแล้วน้อง
Bunty. Huh?
ป่วยกันหมดเลยนะเนี่ย นี่ก็ป่วยนี่ก็ป่วย
Nabil.
แล้วก็ตัวสีฟ้าในบ้านนี่เนี่ยก็ป่วย
Mescanor.
โอ้มีหน้าล่ะเขาพาไปหาหมอทุกวันเลย <laughs> โอ้ หรือเพราะว่าแบบเขามาจีบเรา แล้วเราเป็นสัตวแพทย์ไง เขาก็เลยแบบเลี้ยงแมวเจ็ดตัวไปเลยอย่างนี้ จะได้มาหาเราอย่างนี้เปล่า <laughs> มันโนเธอนี่มันขี้มโน
Uh-huh.
เออฉันขอเข้าบ้านหน่อยนะคะ
Ah.
เราหิวอ่ะ เราขอกินอะไรหน่อยนะคะเล็บ เดี๋ยวเราเรียกลูกๆเรามาด้วยดีกว่า ให้มาแบบเล่นกับเพื่อนๆ โห แล้วแต่งงานกันมันจะย้ายเข้ามาอยู่ยังไงอะทุกคน อย่างนี้น้องของคาเลบก็เข้ามาอยู่ได้ไม่หมดดี คือคาเลบเลี้ยงแมวตั้งเจ็ดตัว สมาชิกมันให้อยู่สูงสุดแค่แปดอะ คืออย่างน้อยอะก็เอามาได้แค่สี่ปะ แย่แหละ <laughs> แย่เลย
Ringa.
เอา เดี๋ยวนะคนนี้ เฮ้ย พี่สาวคาเลบเสียจริงเหรอ เฮ้ย ช็อกว่ะ เราว่าจะมาแปลงโฉมเขาอะ จำได้ไหม ที่ปอบอกว่าแปลงโฉมครั้งต่อไปอะ ปอจะแปลงโฉมพี่สาวคาเลบอะ ตุยไปแล้ว
Keys of the
ตัวนี้เราเคยรักษาหรือเปล่านะตัวสีดำ แต่ไม่คุ้นชื่อแฮะ เราคุ้นชื่อพินเซตนะ เพราะว่าเราเจอกันที่คลินิกแล้วใช่ตัวนี้ไหม น่าจะใช่ตัวนี้นะ หืม หนูมาขุดหลุมเหรอ เอาอีน้องมาหาของขวัญ ไป เอาของขวัญไปให้แม่ น่ารักจังเลย เฮ้ย อย่าบอกนะ นี่ก็มีของขวัญนี่ไม่มีของขวัญ แต่เรามีของขวัญ ไหนมาดูของขวัญน้องหน่อย
Warno Cosm.
ห้าบาท โอเค
Fina.
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า คาเล็บก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ โอเค ไป เดี๋ยววันนี้เรามาขายรูปสักหน่อยดีกว่าเนาะ มาเลย ขายเลย หาเงินเพิ่ม เอาให้มันใกล้ๆแสนหน่อยดิ
Oh, what?
อ่าหนึ่งภาพพันเก้า โอเคอยู่นะ ได้พันเก้าเนี่ย เอาเปลี่ยนชุดก่อนน้องร้อน พันเจ็ด โอเค
Ooh. Ugh. Furba. Uh.
สามพันห้า
New.
my god
Uh.
Ah.
Agafa.
Mm.
นี่แหละเหตุผลที่
Sepene? Uh,
ปอได้เงินสี่หมื่นมาไว
Bosta. Kinkune.
คือตอนนั้นก็ขายได้เยอะแบบนี้เลยนะ
Uh.
Marley.
Yumbala.
But Canad.
Zuba.
June. Ah. <laughs> Neeb Neeb.
สามพันเจ็ด
Ferne Globin.
ส่วนใหญ่ราคาสาม พันนี่คือเป็นภาพเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ
Open base wibs.
ไม่ใช่ภาพใหญ่
Huh. Oh.
Arvin, Arvin.
เดี๋ยวเราโอนเงินล้านมาด้วยดีกว่า
Oh, Limzo.
เราจะเก็บเงินล้านไว้แค่หมื่นหนึ่งเนาะ ตอนนี้เรามีหมื่นแปด เราก็จะโอนมาแปดพัน อ่า แล้วก็จะมีเงินหกหมื่นหก โอเค
Bedoni Brow. Finibi Yen.
ใครมาช่วยเราวาดรูปเหรอคะ
Blingo.
ขอบคุณนะ
Tempe.
แพทริกได้เป็นเพื่อนแท้กับตังเม ฮะ สองคนนี้เคยเจอกันตอนไปฟิตเนสครั้งเดียวเองนะ แล้วก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยอะ เป็นเพื่อนแท้ได้ไงวะ งงวะ เดี๋ยวเราจะเอาแต้มล้านมาแลกกันนะคะ เราก็จะขึ้นเงินด้วย <laughs> เอ้ยมันขึ้นเงินตรงไหนนะ เอาจำไม่ได้แฮะ อันนี้ไง เราจะขึ้นค่าบริการเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เต็มละ พี่ไม่ต้องโฆษณาหรอก คุณภาพเหรอ คุณภาพพรีเมียมจะเพิ่มการรักษาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพพรีเมียมไปเลย เราสามดาวแล้วนะ เดี๋ยวเราแลกนะคะ เพิ่มตำแหน่ง อ่ะ เพิ่ม เพิ่มตำแหน่ง แล้วก็ลดค่าฝึกอบรม โอเค แสดงว่าเดี๋ยวนะ เราก็เพิ่มคนได้แล้วดิ เอาคุณคนนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนขั้นให้คนนี้นะคะ เลื่อนขั้นเป็นระดับสองจะได้เงินยี่สิบต่อชั่วโมง เดี๋ยวรอผู้หญิงมาด้วย
Chipna.
Kidop.
Wow. Neil.
Dolphus.
Root.
Ravoda.
น่าอัศจรรย์จริงๆ คุณเป็นเจ้านายที่ดี ไม่ว่าคนอื่นจะพูดว่าอะไร ขอบคุณนะจ๊ะ คนนี้ด้วย คนนี้ก็เลื่อนตำแหน่งให้เหมือนกัน
No.
ฉันเลื่อนเงินให้คุณ
Yikwa.
ไอ้ไม่ใช่เลื่อนเงินสิ เลื่อนตำแหน่งให้คุณ ในเวลานี้สามารถวางสนามหญ้าใหม่ได้โดยไม่ต้องรอคอยแล้ว
Yummies.
อ่า หมายถึงเขาจะมีเงินสินะ โอเค มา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  เข้ามาในนี้กัน ในเมื่อเรามีพนักงานแล้ว เราก็มาสร้างยาเพิ่มดีกว่า ให้พนักงานเราแบบรักษาไป
Oh, Wetzel?
เพราะว่ารู้สึกว่ายาจะขายดี เอ้าคาเลฟคุณมาอีกแล้วนะคะ
Fuente Lamina Gafar.
แมวตัวไหนของคุณป่วยแล้วคะ
Scribushirs. Rifseg.
มาเดี๋ยวเรารักษาให้คาเลฟเอง
Um.
อ่า น้องแมวตัวสีฟ้านะ
Becky.
โอเค มาเลย
Uxor.
โรคไข้หนาวสั่นหิมาลัย
Uh. Huh.
โอ้ คุณเดะ
Suna.
อ่ะ ฉีดยา
Grosha? Safarb.
เรียบร้อย อ๋อ น้องตัวสีดำ อ๋อ สีฟ้าเราดูไม่ออกเลย
Harva.
คิดเงินค่ะ
Felabalom.
ฉันไม่รักษาฟรีให้หรอกนะ
Hoo Harpin.
ถึงเราจะเป็นคู่มั่นกันอะอืม โปโกจังโทรมานะ ฉันพบแหวนในกระเป๋าของฉัน ฉันคิดว่าเขาจะเสนอให้ฉัน ไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันควรพูดว่าอะไร กาก อีหยังวะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ชิโร่ เอาแหวนไปให้โปโกะ ถ้าเราบอกว่าใช่สองคนนี้จะมั่นกัน ไม่ ฉันอยากได้โมเมนต์มั่นกัน ไม่เอา อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น คิดว่างั้นเหรอ ฉันไม่แน่ใจ
Doyum.
แต่คุณพูดถูก
<laughs> Da busted.
ฉันเดาว่ามันไม่ได้เขียนไว้ในดวงดาว เออ อะไรสักอย่าง
Shusha.
โปโกะเป็นเพื่อนแท้กับตังเม ไปคุยกันตอนไหนวะ
Gib
ปอคิดว่าใช่นะ
Ida. Da.
ปอคิดว่าใช่ ถ้าเกิดสมมติว่าปอตอบว่า
Hey.
ตอบว่าใช่ไปอ่ะ ถ้าปอไปเล่นบ้านโปโกะตอนนี้ก็คือสองคนนี้จะขึ้นสถานะมั่นกัน แน่นอนเลยอ่ะ ไม่เอาปออยากได้โมเมนต์ขอมั่น ปอจะขอเอง กำไรจากการบริการตอนนี้ก็คือ สามพันสี่ร้อย นะคะ เนี่ยจากตอนแรกเรามีหมื่นหนึ่งตอนนี้เรามีหมื่นสามแล้วอะ เร็วปะ ส่วนใหญ่ได้จากยาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เอ้ย ไปทำงาน เดี๋ยวเถอะ ติเตียน มานี่ ติเตียนหน่อย
What?
ทำไมคุณไม่ช่วยฉันรักษาเลยอะคะ
Cosm. Tobno.
เนี่ย สองคนเนี้ยเขายังรักษานะ
Royal Blish.
น่ะ เล่นอีกแก งั้นเราให้เขามาผลิตยาแล้วกันเรารักษาเอง ขอให้ผลิต ดูสิ มีแต่สองคนนี้ทำงานอ่ะ ถ้าเราไม่สั่งให้เขามาผลิตนะ คนนี้ก็จะยังยืนเล่นกีตาร์อยู่เชื่อปะ อ่ะ โอเค ปิดร้าน ค่าใช้จ่ายวันนี้คือ แปดร้อย แต่ว่ากำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันหก My God เฮ้ย เลิศว่ะ กิจการเรากำลังรุ่งเรือง เดี๋ยวเราต้องมาทำยาใส่เพิ่มละ ยาเรานี่ขายดีมาก โอ้ อุกกาบาตส่งไอ้นี่มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองศึกษาเองดูเนาะ แล้วค่อยส่งไป ขอศึกษาก่อน นี่คือกำลังศึกษาเหรอ อุ๊ย น้องง่วงนะ นี่คือศึกษาแล้วใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะส่งไปศูนย์ธรณีวิทยานะคะ อุ้ย มีหินอันนี้ส่งมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาแล้วก็ ค่อยส่งไปไอ้ศูนย์ธรณีแล้วกัน เฮ้ย หินส่งมาหาเราบ่อยมากเลยนะเนี่ย ทีนี้เป็นหินที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะ เดี๋ยวเราส่งไป เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้ปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย